สวัสดีจ้า จากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีสุผู้สุคนมาเห็นบ่ถุงนี่มาเก็บผักจ้า
<laughs> เก็บแล้วหนึ่ง
จอยเก็บไว้ให้แล้วเออจอย
จ้ะแล้วพี่สายก็จะมาเก็บเองสะระแหน่
เออสารเนี่ยจอยโทรมาไปว่าพี่ชายเฝ้ามาเอาผักว่าสั่นตอนแรกกันว่าสิไปเฮ็ดงานเหรอเด้นี่ใส่ชุดแบบนี้
แล้วก็ ใช่ไหม
เออว่าสิไปตัดหญ้าบ้านลุงนะจอย
ว่าจะไปแต่เช้าว่าเหอะ
แม่นบ้านนี้โอ๊ยอากาศคือเป็นจังซี่เออฝนลิ่นๆก็เลยบ่ไปนะจอย
ฝนตก อืม อ่า นั่นแหละพี่
จอยพัฒนามันคักแน่เนาะ
แล้วอันนี้เก็บไปเลยนี่
เออสิเก็บเอาอันนี้เอา
เอากระจาดใส่ก็ได้ใช่
เก็บคะน้าเอาบ่แม่นนั่นเห็นบ่
เห็นไหมล่ะ เหมือนจอยละอยู่กับจอย
เก็บอันสะระแหน่ไปกินกับอัน
เมี่ยงนะพี่เนาะ
เมี่ยง
ลาบก็อร่อยซื้อเขาแพงนะช่วงนี้ก็ยังแพงอยู่
แม่น แม่นกำหนึ่งนี่ก็หลายบาทอยู่
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะไอ้ขึ้นช่ายยาย
ขึ้นช่ายก็มีบ่
ชอบ นั่นไงเต็ม
อ๋อขึ้นช่ายก็ขึ้นอยู่ตอนนี้
ขึ้นช่ายขึ้นมันก็มันไม่ตายพี่
เออฟื้นมาทุกปีแม่นบ่
ตั้งแต่ปี ใช่ขึ้นช่ายบ้านเรา
หอมหอม
เก็บไปหลายๆไว้กินกับขนมจีน
หอมอีหลีจอยบ่ได้เฮ็ดขนมจีน
อืม เออทำขนมจีนแล้วก็เดี๋ยวแวะไปเอาไอ้ผักสลัดแก้วผักสลัดหอมอะบ้านจอยอะจอยเก็บไปไว้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะ
เออ แบบนั้นต้องกินเมี่ยงจอย
เออก็อยากกินอยู่
ถ้าเป็นสลัดพี่สิเฮ็ดเมี่ยงกิน
เออนั่นแหละมันอยู่จอยก็เอาไว้ให้แล้วก็ผักชีก็เก็บไปแล้วแต่จอยตัดเอารากมันกลัวมันเน่าไง
อืม
พี่ก็
สะระแหน่นี่มันขึ้นมาทุกปีเด้อจ้ะถ้าปลูกแล้วเนาะจอยมันแต่บ่แม่นแบบตายไปเลยคือมันยุบตอนหน้าหนาวบ่มีเด้หน้าหนาวนี่เกลี้ยงติดลิ้นแถวนี้
จ้ะ อืม
เกลี้ยงติดลิ้น
ใช่ เป็นจิริต <chuckles> แปลให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาบอก
เออ เออ
คือมันเกลี้ยงเกลี้ยง
เกลี้ยงไปเลยไม่มีอะไรราบไปเลยนี่นะ
เออ เออเกลี้ยงแบบว่าไม่มีอะไรที่จะไอ้นี่เลยอะจ้ะ
แต่ว่าหน้าร้อนมานี่มันจะขึ้นมาแบบนี้แหละเนาะจอยงามขึ้นบ่ทันเลยล่ะ
เก็บไปเยอะๆใช่ ไม่ถ้าไม่เก็บมันก็จะออกดอกมันจะแก่จ้ะยิ่งเด็ดยิ่งงามจ้ะ
แม่นแต่ว่าช่วงนี้อยู่ในห้างก็ยังแพงอยู่นะจอย
เท่าไรมันก็
ถุงหนึ่งมันก็ตกบ่มันกำน้อยๆบ่แม่นสิ30 บาทอยู่บ่ถ้าเป็นเงินไทย
ใช่ไหม
30
เฮ้ยไม่ซื้อ
ประมาณนั้นแหละ
นี่ก็มาเก็บของจอยเนี่ย จอยก็ตัดรูบาปไปด้วยนะวันเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
พี่ไปส่องอยู่ของลุงกำลังขึ้นรูบา
ของจอยแบ่งไปก็ได้นะของจอยกินจอยกินไม่หมด
ไม่เอาพี่มีอยู่จอยหมายถึงว่าไอ้ที่แช่แข็งเหลืออยู่2
ทำไม
ถุงยังกินไม่หมดเลย
ของจอยนี่คือแบบ จอยจะเอาไปกินกับแจ่วบอง
เราเอาพอแล้วบัดนี้
โอ้เอาอีกเดี๋ยวก็กินเยอะเดี๋ยวก็หิวอีก
<laughs> เลยเป็นวะ
พี่กินผักเก่งอ่ะ
กินจนเขียวเลย
เดี๋ยวนางก็จะลาบทุกคาบแล้วทีนี้ทุกเวลาละ
เออ เอาพอแล้วจอย
โอเคนู่นไป
หลายแฮง
ผักชีไปเอาที่บ้านก็ได้พี่
เออ
นี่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 นู่นต้นใหญ่ๆของเจ้านู่น
ขึ้นฉ่ายมันบ่เนี่ย
ใช่ใช่
แม่นหมดเลย
อันนั้นไม่อันนั้นผักชีเออ
อันนี้ผักชีเนาะเออต้นนี้น้อยๆ
ผักชีที่บ้านมีเก็บเอาไว้แล้ว
ขึ้นฉ่ายนั่นอยากเห็นก็อยากกินยำจ้ะ
นู่นอันนู้นจะของไทยเราโดยตรงเจ๊
ไหน
นู่น
นี่ขึ้นฉ่ายไทยขึ้นฉ่าย
อันนี้
ฝรั่งบ่
คล้ายๆพี่บีให้มาไง
อืม
คล้ายๆของไทยนั่นแหละนะ
อืม
ตอนนั้นของไทยแท้นะ
อ๋อ
มุมนั้นอ่ะ
ของไทยแท้พุ่นเด้
ของไทยแท้
เอ้ยเบิ่งติล่ะ
พี่ก็เด็ดดมดูดิกินก๋วยเตี๋ยวนึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม เนาะ มันดีละ
เออเอาไปเถอะ
หอมเนาะแต่นะหอม
ไปยำอ่ะพี่
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกับใส่ยำ
ยำวุ้นเส้นยำนู่นยำนี่เก็บไปเยอะๆมีแต่บอกเก็บไปเยอะๆเก็บไปเยอะ
เฮ็ดสุกี้ก็ได้เด้นี่
ๆใช่ ทำได้หลายอย่างจ้ะปูผัดผงกะหรี่ไก่ผัดผงกะหรี่
กินจนเขียวเลยล่ะนี่
กุ้ง เก็บไปอีก
โอ้ยหลายจอย
โอ้ก็ดีกว่าไปซื้อเขานะยายกระเทินมาแล้วมันก็ไม่ได้ว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะก็ไม่ได้ว่าจะเน่าเด้ นี่ก็ใช่นี่นี่
อืม อันนี้มันจะงอกขึ้นทุกปีป่ะ
มันก็โป่งขึ้นทุกปีโป่งแล้วครับนี่โป่งขึ้นมาแล้วมันก็งอกขึ้นมาทุกปีนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ตายไงเพื่อนๆมันทนหนาว
ป่งแล้วคืองอกกัน เออ เออมันก็มีต่อเลยมันมาจอยต่อของมัน
ใช่เพราะพี่ก็จำได้ไหมปีที่แล้วพี่ก็มาเก็บอยู่เนี่ย
เออ
นี่ตรงนี้
ไหนแล้วไหนแล้ว
คือน้ำลาย
เออ
ผักคาวตองพี่ไม่ชอบหรอกมันคาวเหมือนกับ
เออ
ไอ้นี่
พี่มากินอันนี้เพราะว่าหยังคิดฮอดยำจอย หมายถึงว่าเห็นแล้วคิดฮอดยำ
เหมือนกัน ยำหมูยอยำนานาชนิดนะ
เออ อืม
นู่น
อืม เป็นกระถาง
เป็นถาดเลย
นั่นเห็นบ่สวัสดีจ้าคู่หูมาแล้วมีคนบอกว่าพี่ชายพี่จอยกับอังกฤษนั้นจัดคลิปสนุกสนุกหน่อยเด้อว่าซั่น
สวัสดีค่ะ
จ้าสนุกทุกคลิปนั่นแหละพี่น้อง
พี่ให้ ไปวิ่งในป่าบลูเบลเหรอ กินเฮาส์เลย
มาชุ่มสวนจอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งกำลังงามจ้ะมะเขือหลายอย่างเลยนะมะเขือเพิ่นน่ะ
สตรอเบอรี่ออกลูกแล้วนะ
ใส่ไม่รู้หรอกว่ามะเขือหยังเออจอยมะเขือตอแหลมะเขือนั่นเขือนี่เพิ่น
มะเขือยาว
มะเขือยาวเพิ่นเออเพิ่น
มะเขือคางคกคางกบไม่ใช่มะเขือคางคกนะ
สตรอเบอรี่เริ่มออกลูกแล้ว
นั่นออกเรื่อยเห็นไหมกระถางเล็ก
เออเห็นแล้วนั่นสวย
สวย
กำลังออกลูก <laughs> นี่ละจ้ะ สวนอันนี้เด้ผู้ใดเพิ่น มาใส่คั้นส้มอีหยังเพิ่นบ่รู้จักนะต้นมันเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อปีนี้หายาก ผักเสี้ยนนะจ๊ะที่อยู่ฝรั่งผักเสี้ยนจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ของจอยเอามาปลูกไว้ปีนี้มันไม่ค่อยสวยจอยว่าแต่ก็ยังได้กินอยู่เนาะจอย ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่แม่เห็นเธอลอยไอ้หัก โอ้เด็ดออกมันบ่นี่มันจะเป็นต้นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อคนไหนที่เพิ่นบ่รู้นั่น
จอยเด็ดเอาไปดอง
พี่ไส้ดองอ่ะจ้ะ ว่าถ่ายต้นมันให้ดูหน่อยตอนนี้มันไม่มีที่ไหนแล้วไส้ก็เห็นอยู่นี่เลยถ่ายให้เพิ่นดูเนาะพี่น้องเนี่ยสวน จอย ผักชี <laughs> เออกำลังงามพี่น้องค่ะ ผักชี ผักแป้นแม่นบ่นั่นจอย
เป็นผักชีใช่
นั่นไหมนั่นนั่น
ตกเต้น
เออผักแป้น
เด็ดไปแล้วกินกับผัดไทย
บ่บ่บ่ บ่ได้ผัดไทย
มันผัก
โอ้นี่บ่ที่เธอตัด
ใช่อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกแม่นบ่
ใช่
คะน้าเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ผักสลัด
อันนั้นสลัดจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็มะเขือพริก
โอ้ห่มผ้าให้บักเขือกับพริกแม่นบ่
ห่มรักยิ่งกว่าผัว
อืม เออ <laughs> รักมาก
อันนั้นดอกนั้นกำลังสวยดอกเขาเรียกอะไรนะคล้ายๆดอกต้นมันอยู่ตระกูลต้นหอมอ่ะพี่
แม่นเออ ชามน่ะแหมพี่ก็บ่รู้ภาษาไทยเราเดี๋ยวมันก็ออกดอก
เออใช่นั่นแหละ
นู่นของเพื่อนบ้านจอย บ่เห็นเพิ่นปลูกหยังต้นละปีนี้จอย
เออมันก็ปลูกแต่หญ้าแล้วขึ้น
ปลูกหญ้าเออ <laughs> เออโอ้คะน้านี่จอยตัดออกจ้ะ
มันก็ปลูกหญ้า เหลืออยู่ฝั่งเดียวทีนี้
ให้มันโป่งใหม่น่ะนะจ้ะหมายถึงให้มันงอกใหม่อันนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้
ให้มันแตกแขนงเนาะ
เออ บรรยากาศดีดีจ้ะ น้องจอยเนาะ
กูดเบอรี่เราอะออกแล้วนะเห็นไหมลูกเบลเลอร์อยู่นะ
เออ เออ
เดี๋ยวก็นกมากินเกลี้ยง
แม่นของพี่ก็นกไปลักกินคือกัน
ใช่ไหม
กูดเบอร์รี่หรือมะยมฝรั่งหรืออะไรก็พูดไปจ้ะ น้ำลายไหลมันเปรี้ยวนะจ้ะ
โอ้ต้นของเราต้นก็เริ่มงาม
นี่รูบาบพี่น้องรูบาบนี่ก็แพงนะจอยตามห้างนะ
ใช่ไหม
เออตามห้างนี้แพงเลยแซกเลยโอ้ย
จอยตัดไปวันนี้
เนาะ อยู่ตามไอ้สวนที่คนปลูกน่ะมันเยอะสวนลุงก็เยอะจอยนี่
อืม
ประมาณตอนนี้นะรูบาบ3ก้านที่ห้างก็ประมาณ60 บาท70 บาทเลยล่ะเออ1
ใช่ไหม
ปอนด์กว่าๆจอย อันนี้คือแบบเต็มเลยถ้ามีสวนจ้ะเห็นไหม จอยตัดไป
นู้นน่ะเห็นไหมของเราอะ
นั่นกูสเบอรี่ต้นใหญ่ๆนั่นจอยเอาไปดองปีที่แล้วเนาะ
ทุกปีของเราทุกปี
เออ แซ่บด้วยค่ะถ้าดอง นี่ ให้มันแก่จัดกว่านี้ก่อน
อันนี้ยังเล็ก
อันนี้ต้นวูต้นนี้ได้เยอะเนาะจอยเนาะหมายถึงว่า
จ้ะจอยตัดกิ่งออกถ้าไม่ตัดกิ่งออกมันก็จะเยอะไอ้พันธุ์ของจอยมันไม่มีขนนะพันธุ์นู้นมันมีขนพี่
พันนั้นขนแม่นบ่
ใช่อันนั้นขนอันนี้ก็ใช่นะ เห็นไหมเนี่ย
เออ
อันนี้มีขนเห็นดิ
เออพันนี้มีขน
นี่ พันธุ์นี้มีขนจอยคิดว่านกมันไปกินของเจ้าข้างๆแล้วมันมาบินมาขี้ใส่ตรงนี้พี่
เออมันก็เลยเกิดดิเออ
เนี่ยมันมีขนดูดิอันนี้มีขนเนี่ย
เออ
ขนเนี่ย
พันธุ์มันต่างกัน
เนี่ยดูดิอันนี้ไม่มีขนเกลี้ยงคอลอย
แม่น
เนาะ อันนี้มันสากพอนะ
แถวนี้เป็นที่ปลูก ผักทั้งหมดเลยจ้ะทั้งหมดเลย
อ่ะชิมให้เขาดูหน่อย
เฮ้ยชิมดิเจ้า
<laughs> ชิมแล้วเออชิมแล้ว
เปรี้ยวเด้อน่ะพี่น้อง
พี่ใส่มัด
แต่ว่าก็แซ่บเออย่ำจำพริกเกลือ
อ่ะ สดๆ
เอ้ย นี่แหละรูบาบรูบาบที่ว่านั่นจ้ะนี่
เออ
จำพริกเกลืออร่อยเนาะคิดฮอดยายตะเด้เรากิน
อืมเผ็ดตู้ยายตาแกกินเผ็ดฟันแทนกันเลย
น้ำปลาหวานเนาะ มันปลอกออกคือบัวนี่นะจอยเหมือนบัวปอกต้องลอกออกถ้าจะกินแบบนี้นะแต่ถ้าเพิ่นเอาเป็นทำของหวานฝรั่งเพิ่นไม่ได้ลอกนะก็ตัดเลย
จ้ะลอก จ้ะลอก อืม
อันนี้จ้ำเนาะ
อ่า จะจำ
<laughs> จ้ำได้สมมุติว่ามีพริกเกลือ <laughs>
แจ่วบอง คนท้องนะ
กินกับแจ่วบองนะจอยมันแซ่บเด้นี่
เออพี่ เออพี่อย่าไปเอาเลยเดี๋ยวเปลืองแจ่วบองมากเลย
<laughs> มันเปรี้ยวเนาะมันต้องเปลืองแจ่วเฮา
เออ ต้องพริกเกลืออย่างเงี้ยน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน บรรยากาศดีเนาะจอยเนาะมันไม่แดดมากแต่มันโอเคนะแบบนี้นะแต่หนาวหนาว
แต่มันหนาวนะ หนาว
พี่ก็เลยเปลี่ยนใจเลยกลัวฝนตกจะไปทำสวนเลยเปลี่ยนใจบลูเบอร์รี่จอย ปีที่แล้วได้กินอยู่เนาะจอย 4-5 ลูก
ค่ะ
<laughs>
เออถือว่าได้กิน
ถือว่าได้กิน นี่ละจ้ะ
ไอ้เชอรี่จอยเดี๋ยวก็ร่วง
เป็นตายูเป็นตายูหมายถึงไม่ได้ใช่เป็นตายูหรอกหมายถึงเป็นตามา เหมือนพักผ่อนหย่อนใจทำงานไปด้วย
เนี่ยแล้วมันก็ร่วงหมดเลย
ปลูกผักไปด้วย เชอรี่
เชอรี่เชอรี่ร่วงนี่ไงติดลูกเดียวนี่
ติดลูกอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเธอโอ้ยมัน
นี่พี่นี่ก็ติดนี่
ดูแลยากก็อย่างนี้นกเยอะ
ร่วงอันนี้ไงติดนี่ลูกสองลูกจอยยังบอกไง เออติดเลย ก็ไม่ติด
ไปพี่น้องบัดนี้จะเข้าบ้านกับจอยแล้วบัดนี้เนาะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย